สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้นต้องยอมรับว่าเรือดำน้ำคือภัยคุกคามที่ร้ายกาจต่อกองเรือรบเป็นอันดับต้นๆครับ พวกมันเปรียบได้ดังงูพิษใต้ทะเลลึก ที่พร้อมจะโจมตีกองเรือรบตลอดเวลา ดังนั้นกองทัพเรือต่างๆทั่วโลกจึงได้คิดค้นยุทธวิธีและอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆขึ้นเพื่อทำสงครามต่อต้านเรือดำน้ำ และหนึ่งในอาวุธที่ดีที่สุดในนั้นก็คือเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำนั่นเองครับ พวกมันติดตั้งอุปกรณ์โซนาร์เซ็นเซอร์ต่างๆที่ซับซ้อนเพื่อการตรวจจับและติดตามเรือดำน้ำเป้าหมาย มาพร้อมกับเขี้ยวเล็บตอร์ปิโดและระเบิดน้ำลึกต่างๆที่ทรงประสิทธิภาพ วันนี้ Thai Military ขอพาทุกท่านไปพบกับ สิบ อันดับสุดยอดเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำที่ดีที่สุดในโลกใน อี พี ที่หนึ่ง พร้อมๆกันเลยครับ อันดับ สิบ แซด เก้า อี ซี แซด เก้า อี ซี เป็นเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำขนาดเล็ก พวกมันถูกพัฒนาเพิ่มเติมจากเฮลิคอปเตอร์ฮาบิน แซด เก้า สำหรับรุ่น แซด เก้า ซี อี นั้นผลิตขึ้นสำหรับกองทัพเรือปากีสถาน แซด เก้า ซี อี ติดตั้งระบบโซน่าจุ่มขั้นสูง พร้อมเรดาร์ค้นหาและเซ็นเซอร์ค้นหาเรือดำน้ำอื่นๆที่ทันสมัย ในด้านของระบบอาวุธนั้น แซด เก้า อี ซี มาพร้อมกับมะเขือยาวมหาภัยตอร์ปิโดเบาแบบ อี ที ห้าสิบสอง ซี หนึ่ง ลูก ฮอชนิดนี้ถูกใช้กับเรือฟริเกตของกองทัพเรือปากีสถาน พวกมันสามารถบินได้เร็วที่ สองร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีรัศมีการบิน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร สำหรับข้อดีของฮอปราบเรือดำน้ำรุ่นนี้ก็คือ มีต้นทุนในการดำเนินงานที่ต่ำนั่นเองครับ อันดับ เก้า เอส เอส สอง จี Super Sea Spike สหรัฐอเมริกา Super Sea Spike พวกมันเป็นรุ่นปรับปรุงของเฮลิคอปเตอร์ เอส เอส สอง Sea Spike รุ่นก่อนหน้านี้ ถึงแม้ว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้จะไม่ได้ประจำการในกองทัพเรือสหรัฐแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม เอส เอส สอง จี Super Sea Spike นั้นยังคงขึ้นบินในกองทัพอียิปต์ นิวซีแลนด์ และโปแลนด์อย่างสง่างามครับ Super Sea Spike นั้นเป็นเฮลิคอปเตอร์ต่อต้านเรือดำน้ำระยะไกล พวกมันสามารถบินได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร ด้วยความเร็ว สองร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีภารกิจหลักคือการค้นหาและต่อต้านเรือดำน้ำ ค้นหาทุ่นระเบิดผิวน้ำ รวมไปถึงการโจมตีเรือรบผิวน้ำจากอาวุธอากาศสู่พื้นได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้พวกมันยังสามารถให้การสนับสนุนทางอากาศสำหรับการจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกได้ สำหรับภารกิจรองของฮอชนิดนี้ก็คือการค้นหาและกู้ภัย Super Seasprite สามารถปฏิบัติการได้จากเรือลาดตระเวนนอกชายฝั่ง เช่น เรือคอร์เวต เรือฟริเกต และเรือขนาดใหญ่อื่นๆ Super Seasprite เฮลิคอปเตอร์นี้มีโซน่าและเซ็นเซอร์ตรวจจับต่างๆที่ทันสมัยสามารถปฏิบัติงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน สำหรับเขี้ยวเล็บของ Super Seasprite นั้นสามารถบรรทุกอาวุธยุทโธปกรณ์ได้หลายแบบ เช่น ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งเก้า บี Penguin ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick และตอร์ปิโดแบบ เอ็ม เค สี่สิบหก หรือ เอ็ม เค ห้าสิบ เอ เอส ดับเบิลยู จำนวน สอง ลูก และสามารถติดตั้งปืนกลต่างๆ เช่น ปืนกล เอ็ม หกสิบ หรือ เอ็ม หนึ่งสามสี่ เกรดลิงได้ครับ อันดับ แปด เอส เอช สาม Sea King สหรัฐอเมริกา เอส เอช สาม Sea King หรือ เอส หกสิบเอ็ด ผลิตโดยบริษัท ซีคอสกี้ ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ พวกมันนับเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบแรกของโลกที่มีคุณสมบัติปราบเรือดำน้ำที่สมบูรณ์แบบ เอส เอช สาม Sea King ทำการบินครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า และได้เข้ารับประจำการในกองทัพเรือสหรัฐในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ เอส เอช สาม Sea King จะถูกปลดประจำการจากกองทัพเรือสหรัฐไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตามเฮลิคอปเตอร์ต่อต้านเรือดำน้ำรุ่นนี้ยังคงประจำการอยู่ในกองทัพหลายๆประเทศทั่วโลกครับ The Sea King เป็นเฮลิคอปเตอร์สะเทินน้ำสะเทินบกเครื่องแรกของโลกที่สามารถร่อนลงบนน้ำได้ สำหรับภารกิจในการค้นหาและปราบเรือดำน้ำนั้น เอส เอช สาม Sea King จะติดตั้งอุปกรณ์ค้นหาเรือดำน้ำอยู่หลายแบบ เช่นการใช้โซน่าหย่อนลงไปในน้ำโดยที่เฮลิคอปเตอร์ลอยตัวอยู่เหนือผิวน้ำก่อนจะหย่อนโซน่าลงไปหรือทิ้งทุ่นโซน่าแบบจุ่มลงไปในน้ำเมื่อตรวจพบเรือดำน้ำของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็จะทำการหย่อนตอร์ปิโดแบบ เอ็ม เค สี่สิบหก จำนวนสองลูกลงไปเพื่อทำการไล่ล่านั่นเองครับ อันดับ เจ็ด Westland Sea King เฮลิคอปเตอร์ Westland Sea King เป็นรุ่นที่ผลิตในประเทศอังกฤษ โดยได้ซื้อลิขสิทธิ์ของ Sikorsky เอส หกสิบเอ็ด จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งรู้จักกันดีในนามของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาในชื่อ เอส เอช สาม Sea King นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามระบบเอเวนิกต่างๆของ Westland Sea King นั้นถูกติดตั้งโดยใช้เทคโนโลยีของอังกฤษ และมีอุปกรณ์สงครามต่อต้านเรือดำน้ำ เอ เอส ดับเบิลยู ที่แตกต่างจากของอเมริกา อาจจะเรียกได้ว่าเป็นลูกผสมก็ได้ครับ เฮลิคอปเตอร์ชนิดนี้ถูกส่งออกไปยังหลายประเทศ ถึงแม้ว่ากองทัพเรืออังกฤษจะได้ปลดประจำการเฮลิคอปเตอร์เวสแลนด์ซีคิงลง และถูกแทนที่ด้วย Agusta Westland เอ ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่ทันสมัยกว่า แต่อย่างไรก็ตาม Westland Sea King รุ่นต่อต้านเรือดำน้ำหลายรุ่น ยังคงประจำการอยู่ในกองทัพพันธมิตรทั่วโลก และสำหรับหมัดเด็ดของ Westland Sea King นั้นก็คือตอร์ปิโดแบบ เอ็ม เค สี่สิบสี่ เอ็ม เค สี่สิบหก หรือจรวดสติงเรย์จำนวน สี่ ลูก และสำหรับเวอร์ชันส่งออกนั้น สามารถบรรทุกขีปนาวุธ Sea Eagle หรือ Exocet ได้ครับ อันดับ หก เค เอ ยี่สิบเจ็ด พี แอล เฮลิคอปเตอร์แบบคามอฟ เค เอ ยี่สิบเจ็ด หรือปักกระเป้าบินมหาภัย เฮลิคอปเตอร์แบบ เค เอ ยี่สิบเจ็ด เป็นเฮลิคอปเตอร์โรเตอร์สองชั้นหมุนสวนทางกัน โดยแต่ละชั้นมีใบพัดสามใบ ลำตัวของเครื่องบินเป็นโลหะทั้งหมดครับ เพื่อการทรงตัวที่ดี ครามอฟได้ออกแบบครีบหางคู่ มีล้อสำหรับจอดบนพื้นสี่ล้อ สามารถติดตั้งทุ่นยางใต้ท้องเครื่องสำหรับการลงจอดฉุกเฉินบนน้ำได้ พวกมันใช้เครื่องยนต์แบบ ที บี สามหนึ่งหนึ่งเจ็ด เค เอ็ม ขนาด สองพันสองร้อยยี่สิบห้า แรงม้า จำนวน สอง เครื่อง มีถังน้ำมัน สิบ ถัง ห้า ถังต่อ หนึ่ง เครื่องยนต์ครับ โดยในห้องเก็บระเบิดสามารถติดถังน้ำมันเพิ่มเติมสำรองได้อีก สอง ถัง เฮลิคอปเตอร์รุ่น เค เอ ยี่สิบเจ็ด พี แอล เป็นเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำที่มีหน้าที่ตรวจจับติดตามและทำลายเรือดำน้ำในทุกลักษณะภูมิอากาศ เฮลิคอปเตอร์สามารถปฏิบัติการได้ตามลำพัง เป็นฝูง หรือร่วมกับกองเรือรบต่างๆได้ทุกภูมิภาคครับ เฮลิคอปเตอร์ เค เอ ยี่สิบเจ็ด พี แอล สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยการบินที่ แปดร้อย กิโลเมตร ในด้านของอาวุธยุทโธปกรณ์นั้นสามารถติดตั้งขีปนาวุธแบบ เค เอช สามสิบห้า Anti Ship Missile ระยะยิง สามร้อย กิโลเมตร มีน้ำหนักหัวรบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม โอ้โห เรียกได้ว่ารุนแรงพอสมควรเลยครับ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งตอร์ปิโดปราบเรือดำน้ำแบบ เอ พี อาร์ สอง อี Homing Torpedo จำนวน สี่ ลูก หรือติดตั้งระเบิดต่อต้านเรือดำน้ำแบบ เอส สาม วี ได้จำนวน สี่ ลูกเช่นกันครับ คุณผู้ชมครับสำหรับแอดมินแล้วเจ้าปักกระเป้าบินนั้นแอดมินรู้สึกชอบมันมากๆครับ เพราะว่าหน้าตาของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะดุดัน การดีไซน์การออกแบบก็จะแหวกแนวไม่เหมือนใครดีครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับอชอบรุ่นไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ และใน อี พี หน้านะครับเราก็จะมาต่อกันในคลิปที่สองครับ อย่างไรก็ตามก็อย่าลืมแวะกลับมารับชมกันอีกนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่นำมาฝากกันในวันนี้สนุกหรือเปล่าครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับซึ่งแอดมินชอบมากๆเลยที่จะได้อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของเราก่อนจากกันนะครับถ้าหากว่าท่านใดถูกใจคลิปนี้นะครับแอดมินก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ